สนับสนุนโดย มูลนิธิ Miracle of Life Wow Bunthoeng
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wow Bunthoeng สาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายกับผมยงธรากรสุขสมเลิศครับผม ก็สวัสดีนะครับ วันจันทร์5ทุ่มแบบนี้นะครับ หลายคนเนี่ยรู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าจะได้ปิดแล้ววันปีใหม่นะครับ เตรียมตัวไปเที่ยวแล้ว แต่ว่ารายการ Wow Bunthoeng ของเราก็เตรียมข่าวสารบันเทิงมาเสิร์ฟให้พวกคุณทุกวันไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มาเริ่มที่ช่วงแรกกันเลยดีกว่ากับช่วงว้าวอัปเดตครับ
ว้าว อัปเดต
ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับ ถ้าไม่พูดถึงบอลไทยเนี่ยต้องเรียกว่าเชยทีเดียวนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดูบอลไทยแล้วก็รู้สึกลุ้นแล้วก็มีความสุขมากๆ เมื่อทราบว่าเราได้เป็นแชมป์นะครับ หลังจากที่รอมา 12 ปีนะครับ คนบันเทิงก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่างเขาเรียกว่าเชียร์บอลใจสุดชีวิตและนี่นะครับไปติดตามว่ามีใครกันบ้างที่แฮปปี้สุดๆกับข่าวนี้ครับผม เรียกได้ว่าเป็นควันหลงจากการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพนะครับ งานนี้ไม่เพียงแต่ประชาชนที่ได้เฮนะครับ บรรดาเหล่าดาราดังทั้งหลายเนี่ยต่างก็ดีใจไปกับศึกครั้งนี้ด้วยเช่นกัน เราได้เก็บภาพดาราซุปตาไทยที่ออกอาการดีใจสุดขีดหลังไทยคว้าแชมป์ซูซูกิคัพในรอบ 12 ปี แต่ละคนโดดเฮลั่นเต็มที่กันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกพ่อลูกอ่อนป๋อณัฐวุฒินะครับ นางเอกสาวยายาอุรัสยา นักแสดงสาวสวยจ้าจ๋าพริมลตา ผู้ประกาศข่าวสาวสาวกหงแดงนิน่า พระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิ และนักร้องเหล่าดาราอื่นๆ อีกเพียบเลยครับ มาถึงข่าวที่น่ายินดีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับดอนธีรธดากับทันตแพทย์สาวชาวเวียดนาม ที่จัดงานวิวาห์ริมชายหาดสุดโรแมนติกไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมานะครับ ที่ริมชายหาดเกาะสมุยท่ามกลางความยินดีของคุณแม่ซูซี่หทัยเทพธีรธาดา แล้วก็เพื่อนๆอาทิวิกกี้สุนิสาที่ควงสามีหนุ่มชายชาตโยดมมาร่วมแสดงความยินดีด้วย โดยในวันที่ 25 ธันวาคม 2557 นะครับ จะมีการจัดงานพิธีฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่ ณ โรงแรมโฟร์ซีซั่นราชประสงค์ โดยมีสินสอดที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยนำออกมาเปิดตัวว่ามีเครื่องเพชรมูลค่าหลายร้อยล้านบาท คอยการันตีได้เลยว่างานนี้จะเป็นงานวิวาห์แห่งปีแน่นอนครับ บรรดาคนบันเทิงนะครับนำทีมโดยบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับพี่อุ๊บวิริยะอนุสรณ์จารุวัฒนานุกูลนะครับเจ้าของออร์แกไนเซอร์มิว ถัดรดาสศินิจภูมิชัยอนันต์ผู้กำกับภาพยนตร์นะครับจัดแถลงข่าวเพื่อชี้แจงสื่อกรณีที่บุ๋มปนัดดานะครับถูกแอบอ้างชื่อว่าเป็นที่ปรึกษาโครงการเรามีเราเมื่อ 2 ปีที่แล้วก่อนนะครับมีการจัดทำภาพยนตร์เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือโครงการดังกล่าวและดารานางแบบคนอื่นๆเนี่ยก็โดนต่อว่าด้วยคำพูดหยาบคายซึ่งบุคคลที่แอบอ้างนี้นะครับบอกว่าตนเนี่ยเป็นประธานของโครงการโดยใช้ชื่อปลอมบัตรประชาชนปลอม ทางด้านสถาบันมะเร็งแห่งชาติก็ไม่เคยได้รับเงินบริจาคจากโครงการนี้แต่อย่างใดพร้อมทั้งไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวอีกด้วยส่วนยอดเงินที่ได้รับบริจาคมานะครับจำนวนเกือบ4 ล้านบาทขณะนี้ทางบุ๋มเนี่ยได้ตรวจเช็คแล้วปรากฏว่ายอดเงินถูกใช้ไปเหลือเพียงหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนอกจากศิลปินนางแบบดาราที่โดนหลอกไปทำงานในโครงการนี้แล้วนะครับทางด้านสปอนเซอร์ต่างๆก็โดนหลอกลวงไปด้วยเช่นเดียวกันส่วนด้านกฎหมายขณะนี้อยู่ในช่วงปรึกษาทนายและรวบรวมหลักฐานเพื่อเข้าแจ้งความกับบุคคลนี้นั่นเองทั้งนี้นะครับบุ๋มยังกล่าวอีกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าตนนะครับไม่ยอมให้บุคคลนี้เอาเรื่องการช่วยเหลือคนป่วยมาหากินแน่นอนครับ
สถาบันมะเร็งแห่งชาติถามทางท่านผอ.บอกว่าเคยเห็นตัวหนังไหมท่านบอกก็ไม่เคยเห็น ไอ้หนังก็ไม่เคยเห็นไม่เป็นไรแต่ได้ตังค์ไหม ก็ไม่ได้ตังค์ เราถึงต้องออกมาแถลงข่าวเพื่อแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะคะเพราะว่าผมเชื่อว่ามีทั้งค่ายเพลงค่ายหนังค่ายโมเดลลิ่งอีกเยอะแยะมากมายที่ทำงานณตรงนี้เราปล่อยให้คนอย่างนี้อยู่ในสังคมไม่ได้ค่ะ ถามว่าแจ้งความไหมแจ้งความแล้วค่ะณวันนี้ชีก็บอกว่าชีจะมา เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองเรารอเธอค่ะจะได้รวบตัวซะทีเดียว
ขอให้จับคนร้ายได้เร็วๆนะครับมาต่อกันที่ข่าวเปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์สยองขวัญส่งท้ายปีเรื่องเกมปลุกผีซึ่งเรื่องนี้ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างยายาหญิงหรือว่าหญิงรัฐาโพงามมาร่วมแสดงด้วยพร้อมกับเหล่านักแสดงวัยรุ่นไทม์ไทยและปอเช่จากค่ายกามิกาเซ่ที่จะมาสร้างความเกรียนแบบหลอนๆในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยด้านผู้กำกับเผยว่าอยากให้คนมาดูเยอะๆเพราะว่านี่เป็นหนังผีแนวใหม่ที่ไม่ค่อยมีในประเทศไทยรวมถึงนักแสดงทุกคนตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่เลยครับ
เข้าวันที่ 24 ธันวาคมนี้ครับผม อยากให้ทุกคนมาดูหนังไทยแล้วก็เป็นหนังสยองขวัญที่มีวิธีคิด แบบใหม่ๆครับผม เชื่อว่าคนไทยทุกคนถ้าเข้ามาดูจะชอบครับผม
เยอะนะครับสนับสนุนหนังไทยกันหน่อยมาต่อกันที่ข่าวนี้ครับผมถือเป็นงานบุญประจำปีไปซะแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Friends for Friends โดยปีนี้จัดขึ้นที่สยามเซ็นเตอร์โดยมีเหล่าซุปตาคนดังอย่างชมพู่อารยาเอไฮเกตมาริโอเมาเลอร์ใหม่ดาวิกาเคนภูมิภูมิเวียสุกลวัฒน์คริสหอวังและอีกมากมายมาร่วมกิจกรรมสนุกๆกับมินิคอนเสิร์ตและจำหน่ายเสื้อยืดลายพิเศษโดยรายได้จากการขายเสื้อนะครับปีนี้รวมแล้วเนี่ยล้านกว่าบาทเพื่อนำรายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายสมทบทุนช่วยเหลือมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราอีกด้วยครับ Wow Bunthoeng ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็เดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่าครับผมช่วงหน้านี่ห้ามพลาดเลยนะครับว้าวอัปเดตยังไม่หมดนะครับยังมีข่าวเด็ดประจำปีที่บอกว่า ดาราเนี่ยในวงการบันเทิงเรามีฉายาเยอะมากแต่10ฉายาที่ ผู้สื่อข่าวบันเทิงคัดเลือกมาปีนี้จะเป็นใครกันบ้างสักครู่เดียวครับ
Wow Bunthoeng ว้าว อัปเดต
กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะครับที่เกริ่นไว้แล้วนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมเลยนะครับที่สมาคมนักข่าวบันเทิงเนี่ย30 สำนักนะครับเขาจะมาประชุมรวมกันนะครับแล้วก็จะมาคัดเลือกเนี่ยดาราที่มีฉายาซึ่งปีนี้เนี่ยมีคนติดโผกว่า71 คนนะครับแล้วก็มีฉายาเข้ารอบมาถึง300 กว่าฉายาเขาคัดมาให้เหลือ10 ฉายาเด็ดๆประจำปี 2557 จะแซ่บขนาดไหนไปติดตามกับข่าวนี้ครับ สมาคมนักข่าวบันเทิงนะครับ30 สำนักข่าวเนี่ย ก็ได้คัดเลือก 10 ฉายาประจำปี 2557 ตามนี้เลยครับผมเริ่มที่หนุ่มหมากปริญนะครับสุภารัตน์ได้รับฉายาป๋าหมากกระชากงอกจากการแถลงข่าวยอมรับนะครับว่าต่อว่าคุณแม่ของมิ้นท์ชลิดาวิจิตรวงทองผ่านการสนทนาแอปพลิเคชันไลน์จนกลายเป็นมหากาพย์วิวาทะสร้างรอยร้าวนะครับให้แก๊งสี่หัวใจขุนสี่ขุนเขานะครับเอามาต่อที่คิมเบอร์รี่แอนเทียมสิรินะครับได้รับฉายาเบลช HD 4 มิตินะครับเพราะว่าเธอเนี่ยได้สับขาหลอกนะครับบอกว่าเอ๊ยยังไม่ได้คบกับหมากนะและสุดท้ายก็มีข่าวนะครับ ก็เป็นจริงนะครับ ว่าคบกับหมากว่าสุดหวานนะคมชัดสัมผัสได้ถึง4มิตินะครับมาต่อที่สาววาวานะครับกับฉายาดาวเทียมไม่เจียมตัวนะครับที่หลายคนเนี่ยสุดเอื้อมระอากับพฤติกรรมนะครับจนผู้จัดแล้วก็ผู้ใหญ่ในวงการเอ่ยปากผ่านสื่อเรื่องวินัยและมารยาทในการทำงานของเธอนะครับเรียกได้ว่ายังไม่ทันเป็นดาวจรัสแสงก็แสดงความเป็นตัวตนออกมาจนทำให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยเมินหน้าหนีครับผมต่อที่เจนนี่เทียนโพสุวรรณกับฉายามือฉกตกสวรรค์นะครับก็เรียกได้ว่ากำลัง เป็นมาดามนะครับประจำปากน้ำ มีบริการล้อมหน้าล้อมหลังนะครับทุกคนคิดว่าเธอสบายแล้วนะครับแต่ชีวิตพลิกผันครับผมเธอต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆถึงขั้นหนีนะครับไปพักใจที่เมืองนอกหลังจดทะเบียนหย่าเป็นแม่ไม้ไพ่รักกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมๆมาต่อด้วยหนุ่มร็อกเซกโลโซนะครับกับฉายาร็อกไวเลอร์ที่มีกรณีวิวาทะกับภรรยาแล้วก็มีกรณีฟ้องร้องภรรยากับคุณหมอที่รักษานะครับเรียกได้ว่าโต้ตอบคู่กรณีทุกเม็ดไม่ปล่อยเหมือนสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์นั่นเองครับผม มาถึงพระเอกหนุ่มโรมนะครับได้รับฉายาหล่อลิ้นรัวออกงานขณะที่ร่างกายไม่พร้อมทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อพระเอกเนี่ยมาดเนียบออกอาการรั่วคุมกิริยาไม่อยู่จนพูดไม่เป็นคำสร้างความขำและเหวอให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์สุดท้ายเจ้าตัวออกมายอมรับนะครับว่าเป็นเพราะฤทธิ์ยาและพักผ่อนไม่เพียงพอครับผม มาถึงสาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีกับฉายาซือเจ๊สั่งลุยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาสังคมเรื่องไหนบุ๋มจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออย่างเสมอต้นเสมอปลายล่าสุดนะครับได้ใจสังคมกรณีรณรงค์ล่ารายชื่อแก้กฎหมายข่มขืนต้องประหารทำให้สังคมตื่นตัวกับเรื่องนี้มากขึ้นพร้อมก็เอ่ยปากชมว่าบุ๋มเนี่ยเป็นนางงามแถวหน้าที่กล้าชนทุกสถานการณ์จริงๆครับ มาถึงเพื่อนซีโยยศวดีและก็บีน้ำทิพย์นะครับได้รับฉายาเพื่อนซีบัญชีเดือด ความสัมพันธ์สุดซี้ของทั้งคู่ต้องทลายลงหลังจากปัญหาธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพที่ทำร่วมกันโดยมุ่งเป้าไปที่ผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองไม่ลงตัวจนในที่สุดทั้งคู่เนี่ยให้สัมภาษณ์ตอบโต้กันไปมาผ่านสื่อถึงขั้นบีประกาศกร้าวว่าไม่ขอสุงสิงเป็นแค่เพื่อนร่วมโลกเท่านั้นครับ มาต่อที่หนุ่มไม้พิรัตน์นะครับได้รับฉายาคุณพ่อจนมุมซุ่มกินนะครับปล่อยภาพปริศนาฝ่ายหญิงนอนอยู่บนเตียงคลอดพร้อมอุ้มทารกน้อยปล่อยให้เป็นกระแสข่าวลืออยู่หลายวันจนไม้นะครับทนไม่ไหวต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวยอมรับว่าทำนางแบบสาวซาร่าท้องในขณะที่ครอบครัวของไม้นะครับยังแคลงใจจนมีการตรวจ DNA แล้วก็หนุ่มไม้เป็นพ่อจริงๆครับผมและสุดท้ายครับหนุ่มบอมธนินกับสาวริชชี่นะครับได้รับฉายาคู่จิ้นหินแกรนิตนะครับจากผลงานละครของทั้งคู่ที่เรียกได้ว่าธรรมชาติสุดๆชนิดที่หินและต้นไม้ต้องหลีกทางให้เลยโดยบอมนะครับโดนวิจารณ์จากการแสดงเรื่องคิวบิกส่วนริชชี่นะครับโดยตำหนิจากผลงานเรื่องแรกคู่กรรมแล้วทั้งสองโคจรมาเจอกันด้วยเรื่องสวยร้ายสายลับนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับ เปรียบเสมือนหินแกรนิตนั่นเองต้องบอกว่าไม่ใช่ความคิดของผมนะครับเป็นข่าวมาอย่างนี้นะครับก็เรียกได้ว่านักข่าวกับดาราเนี่ยเป็นของคู่กันนะครับก็เรียกว่าแซวกันไปแซวกันมาแบบพี่น้องแล้วกันเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้าเรามาเรียกได้ว่าอัปเดตข่าวบันเทิงต่างประเทศกันครับสัก
Wow Bunthoeng Wow Bunthoeng
เอาละครับตอนนี้นะครับบันเทิงต่างประเทศรออยู่แล้วกับป่านระวีจะมีข่าวอะไรให้ติดตามนะไปดูกันเลย
ว้าว อินเตอร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับป่านระวีนิวว้าวอินเตอร์นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะป่านมีเรื่องราวของคนในวงการฮอลลีวูดมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว
เมื่อพูดถึงภาพยนตร์จากฝั่งฮอลลีวูดแล้วนะคะ เรื่องทุ่มทุนสร้างนี้ไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วค่ะ เรื่อง Special Effect ก็ไม่เป็นสองรองใคร นักแสดงเองก็ทุ่มสุดตัวไม่ว่าจะเล่นบทไหน ให้แต่งตัวแต่งหน้านานแค่ไหนพวกเขาก็ไม่หวั่นค่ะ ขอเพียงให้สมบทบาทเพื่อช่วยให้ตีบทแตกกระจาย ไปดูกันค่ะว่า 10 ดาราฮอลลีวูดเหล่านี้ คนไหนเป็นตัวละครที่ตราตรึงใจคุณผู้ชมกันบ้าง มาดูกันที่คนแรกเลยค่ะ กับเมลิซาโคแวนในบทของ Bicycle Girl Zombie จากภาพยนตร์เรื่อง The Walking Dead คนที่ 2 นะคะเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ในบทบาทของมิสทีกจากภาพยนตร์เรื่อง X-Men คนที่ 3 นะคะนิโคล คิดแมนในบทของเวอร์จิเนีย วูฟจากภาพยนตร์เรื่อง The Owls คนต่อมานะคะราฟไฟส์ในบทบาทของลอร์ดวอลเดอมอร์จากภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ คนที่ 5 นะคะ รอน เพร์ลแมน ในบทของ Hellboy จากภาพยนตร์เรื่อง Hellboy 2 The Golden Army ค่ะ คนที่ 6 นะคะ แดนนี่ เดวีโต ในบทบาทของ The Penguin จากภาพยนตร์เรื่อง Batman Return นั่นเองค่ะ คนที่ 7 ค่ะ ดัสติน ฮอฟแมน ในบทบาทของกัปตันฮุกจากภาพยนตร์เรื่องฮุกค่ะ คนที่ 8 ค่ะ ฮีธ เลเจอร์ ในบทบาทของ The Joker จากภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight คนที่ 9 นะคะ อีริก บานา ในบทบาทของเนโรจากภาพยนตร์เรื่อง Star Trek ค่ะ และมาถึงอันดับที่ 10 นะคะ อันดับสุดท้ายกับอาร์โน ชวาสเนเกอร์ ในบทบาทของ Terminator จากภาพยนตร์เรื่อง Terminator 3 นั่นเองค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของว้าวอินเตอร์ที่ป่านนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ แล้วต้องขอขอบคุณชุดสวยๆจากศศินิสต้าด้วยนะคะ พี่ยงคะที่ดูมานี่พี่ยงชอบอันไหนมากที่สุดคะ
ต้องบอกว่าพี่ดูทุกเรื่องแล้วนะครับแล้วก็ว่าหนังฮอลลีวูดนี่เขาทำ
จริงเหรอ
ทุกอย่างเขาทำดีจริงๆ มันทำให้เราเชื่อมากๆนะไม่ว่าจะแต่งหน้าเป็นอะไรเนี่ยเราไม่เคยสงสัยเลยนะเว้ยก็มันคนอยู่ในนั้นนะเราจะเชื่อไปเลยทุกครั้งนะครับต้องบอกว่าหนังไทยจริงๆเนี่ยก็คนไทยเรามีความสามารถนะครับก็ดูหนังฮอลลีวูดแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมดูหนังไทยนะเราจะได้มีเงินเยอะๆเนาะแล้วเราก็เอามาทำหนังดีๆเหมือนกันนะครับเอาไปขายเมืองนอกบ้างขอบคุณป่าระวีมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบของกินนะครับต้องรู้จักกับเว็บวงในนะครับซึ่งเป็นเว็บที่เรียกได้ว่านำเสนออาหารที่อร่อยอร่อยเด็ดๆนะครับและตอนนี้เรามีสกู๊ปนะครับเกี่ยวกับวงในอวอร์ดครับผม
และตอนนี้ค่ะฟังก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่งานวงในอวอร์ด 2014 นั่นเองค่ะสำหรับงานนี้นะคะแน่นอนว่าต้องเป็นงานที่รวบรวมร้านอาหารรวมถึงที่พักนะคะ สบายๆแล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆนะคะ ชั้นนำของประเทศเลยก็ว่าได้ แล้ววันนี้เป็นการประกาศรางวัลค่ะ ว่าร้านไหนจะเป็นสุดยอดที่พักที่ไหนจะเป็นสุดยอดนั่นเองสำหรับใครที่อยากทราบแล้วนะคะ ว่าด้านในนั้นบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ สำหรับงานประกาศรางวัลวงในอวอร์ด 2014 Presented by KBank Credit Card เป็นการมอบรางวัลให้แก่สุดยอดร้านอาหารกว่า 22 รางวัล โดยร้านอาหารที่ได้รับรางวัลนั้น มาจากการรวบรวมคะแนนรีวิวกว่า 300,000 รีวิว จากผู้ใช้กว่า 1.5 ล้านคน ที่การันตีความอร่อย จากประสบการณ์กิน จากร้านอาหารกว่า 150,000 ร้านทั่วประเทศเลยทีเดียวค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรสปอนเซอร์ และเซเลบชื่อดังมากมาย ในการร่วมมอบรางวัลเกียรติคุณให้แก่ร้านอาหาร อาทิเช่น คุณเมพิชชนาธคุณเบนซ์ คุณมิกซ์ และแขกผู้มีเกียรติอีกมากมาย แต่สำหรับใครจะได้รางวัลนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณตั้งแต่วันเปิดร้านเลยดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนมากันหมดเลย แล้วก็เลยทำให้ร้านนี้ดังมาก แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้า ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนค่ะ ก็เป็นรางวัลแรกกับการประกอบกิจการร้านอาหาร ก็ภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ก็เอาเป็นว่ายังไงติชมกันมาได้ แล้วก็เมย์พยายามปรับปรุง แล้วก็ปีหน้าจะขยายสาขาเพิ่มค่ะ
งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับร้านที่ได้รับรางวัลกันด้วยนะคะ อนุชาบริบาลถ่ายภาพฟังข่าว Wow Bunthoeng รายงานค่ะ
ขอบคุณฟางข้าวนะครับที่ทำให้ดึกๆนะครับ พวกเราหิวกัน ต้องบอกว่าใครที่เป็น สายกินนะครับพลาดไม่ได้เลยกับเว็บนี้รับรองว่าอร่อยทุกเมนูทุกร้านที่เขาแนะนำนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วใครที่เตรียมไปเที่ยวไหนเนี่ยก็เรียกได้ว่า plan ไว้แต่เนิ่นๆนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือว่าสิ่งของต่างๆ นานาขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ที่สำคัญไปที่ไหนก็ไม่สำคัญนะครับว่าไปกับใคร ดูแลคนใกล้ตัวของคุณให้ดีนะครับ วันนี้หมดเวลาของเราแล้ว หลังรายการเราครบวันครบข่าวนะครับ ถ้ายังไม่ง่วงกันติดตามดูกันด้วย แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะครับ5 ทุ่ม แบบนี้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
Wow Bunthoeng